สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็พาเข้าป่านะคะ นี่เขาบอกว่า พาเข้าป่ามาเก็บบลูเบอรี่นะคะ เขาบอกว่าบลูเบอรี่ดกมากนะคะ ทุกคนนี่จ้า นี่นะคะบลูเบอรี่นะคะ หนิงก็จะพาดูนะคะบลูเบอรี่ดกมากนะคะ นี่หนิง ก็ มา เก็บบลูเบอรี่นะคะ นี่เขาบอกว่าดกมากจนต้นมันอ่อนเลยนะคะ นี่จ้ะนี่ นี่จ้าหนิงก็ อันนี้นะคะหนิงก็จะเอากระบะอันนี้เก็บนะคะ นี่หนิงเก็บมาได้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ นี่ก็คือหนิงก็เก็บมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่จ้ะนี่นะคะก็คือหนิงก็ จะพาเก็บบลูเบอรี่นะคะ นี่เป็นช่วงที่หนิงไม่ค่อยมีเวลานะคะ หนิงก็ขอโทษนะคะ ถ้าหนิงไม่ได้ตอบข้อความไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ ที่หนิงไม่ค่อยมีเวลานะคะนี่จ้าเดี๋ยวเรามาดูบลูเบอรี่แล้วก็เก็บบลูเบอรี่กันนะคะ พี่น้องผ้าเบิงกลุ่มนี่จ้ะป๊าด ความดก ยืนหนึ่งเรื่องความดกเลยนะคะ นี่จ้ะเบิงเบิงต้นนี่ อือหือ นี่จ้ะ นี่เบิง นี่จ้ะเพิ่งก็จะเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้นะจ๊ะเนาะนี่จ้ะบลูเบอรี่ป่านะคะบลูเบอรี่ป่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีใครปลูกนะคะ นี่จ้ะ นู่นจ้ะ นี่ต้นฮักต้นงอ พุ่นจ้ะ พุ่นจ้ะพี่น้องพุ่น พุ่นจ้ะ เต็มป่าเลยจ้ะนี่ เก็บจะเก็บเบิ้งจ้ะพี่น้องผลไม้ ความดกของผลไม้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวนี้เอาให้เบิ้ง ป๊าดต้นนี้แหม โปวดพ่ออีหลีจ้ะพี่น้องนี่ ดกมากนะคะ ดกจนนอนเลยนะคะ นี่จ้ะแต่ละต้นกะจะดกจ้ะพี่น้องพุ่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะพุ่น พุ่นจ้ะ เป็นดำๆจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ยโปวดพ่ออีหลี เบิ่งจ้ะ มันอยู่ใต้ใบเด้อพี่น้องเด้อนี่ เดี๋ยวนิ้งผ้ายางเบิ่ง นี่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 เบิ่งจ้ะ นี่ เขาจะอยู่ใต้ใบนะคะนี่ นี่จ้ะ อยู่ใต้ใบนี่เมื่อมึงกลุ่มนี่ โอ้โห นี่ โพดโพจ้า นี่ นี่ เต็มปลาเลยพี่น้อง เก็บจะเก็บนี่เนาะพี่น้องถ้าเรามาเจอปลาแบบนี้จ้ะพี่น้องเก็บแป๊บเดียวจ้าได้เต็มถังนี่จ้ะนี่ มันดกจ้ะพี่น้องนี่ ไปไปเดี๋ยวนี้พาเก็บจ้ะ เบิ้งจ้ะพี่น้อง อือหือผลไม้นะคะดกมากนะคะปีนี้ นี่จ้ะ นี่ ดกคักจ้ะพี่น้องนี่ พุ่นจ้ะไปเป็นป่า ไปทั้งพุ่นพร้อมจ้ะพี่น้อง เก็บจ้ะเก็บเบิ้งจ้ะพี่น้องบลูเบอรี่ ดกดกลูกใหญ่ๆนะคะนี่ มันจะเป็นต้นแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ อัวรั่วอัวรั่วนี่ เบิ้งจ้ะ กิ่งแทบจะหักนะคะนี่ ปาดแดดส่องงามคัก เบิ้งจ้ะ นี่ ก็คือแดดส่องนะคะ นี่จ้ะ ดกดกคักดกแน่นี่จ้ะ ปาด มันอันนั้นจ้ะพี่น้องแดดกระส่องจ้ะนี่ นี่ นี่จ้ะมันจะเป็น แบบว่าอันนั้นต้นฮักนะจ๊ะพี่น้องต้น อัวรั่วอัวรั่วจนว่าต้นสิฮักนะจ๊ะพี่น้องนี่ นี่ ดกคักดกแน่โอ้ สะออน เบิ่งจ้ะ สะออนคักจ้ะพี่น้องเบิ่งเอาจนต้นล่ม เอาจนกิ่งหัก นี่จ้ะ กิ่งหักกิ่งหักนะคะ นี่ นี่ต้นเพิ่นก็จะอ่อนลงเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะเบิ่งสังเกตเบิ่งจะต้นเพิ่นจะนอน นอนลงนะคะเพราะว่า มันจะบังแดดให้ ให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่า อันนั้นจ้ะเบิ่งจ้ะ ลูกดกหลายจ้ะพี่น้องต้นก็อ่อน นี่จ้ะ เบิ่งต้นนี่ โอ้คักอีหลีเบิ่งจ้ะ แดดเนาะนี่จ้ะ จนว่าต้นเพิ่นอ่อนแบบนี้นะจ้ะพี่น้องนี่ คักหลาย นี่นี่จ้ะ คักคักคักอือเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่ง แถบนี้กะ ต้นย่อยจ้ะพี่น้องต้นย่อยนี่จ้ะเนื้อใหญ่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อนี่ อืมให้เบิ่งจังไดเนาะบัดนี้ นี่จ้ะ นี่ เต็มเลยนะคะนี่จ้ะ เบิ่ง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 แถวนี้ นี่ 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 นี่จ้ะพี่น้องกะทาเบิ้งเด้อเดี๋ยวนิ้งจะเก็บให้เบิ้งจ้ะพี่น้องว่าจะได้จักถังเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ นี่ มื้อนี้กะ นี่นะคะก็มาเก็บกันสามคนนะคะ ก็รอดูนะคะว่า เราจะเก็บได้เยอะเท่าไหร่นะคะนี่เดี๋ยวนิ้งให้เบิ้งพี่สาวนิ้งเก็บจ้ะพี่น้อง วิธีการเก็บของเรานี่นะคะ เขาก็จะส่วนเอาจ้ะพี่น้องนี่ จับต้นมันส่วนเอา นี่จ้ะ ส่วนเอาส่วนเอาให้เบิดสุนวยจ้ะพี่น้อง มันก็จะไปอยู่ในกระบะจ้ะนี่ เก็บเก็บเก็บนะคะ เบิ่งจะพี่น้องความดก โพดโพบักโม่บักแตงคือเก้าคุณจ้ะ คุณจ้ะเดี๋ยวนิ้งพาเก็บเลยจ้า มาจ้ะพี่น้องนิ้งจะพาเก็บจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้า นี่นะคะ วิธีการตักเราก็จะมีที่ตักนะคะนี่ นิ้งกะนั่งตักเอาจ้ะพี่น้องนี่ นี่ เฮากะนั่งตักเอาเก็บเอา ค่อยๆเก็บเอาจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ จ้ะ อันนี้จ้ะพี่น้องเฮาก็ค่อยๆเก็บเอานะจ้ะนี่ นี่นะจ๊ะ ตักตักก็จะตักไปเรื่อยๆนะคะนี่จะวิธีตักเนาะจ้ะเนาะนี่ นี่จ้า มันก็จะได้มาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็จะเข้าไปน้ำถังจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนิ้งขอเวลาเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อนิ้งตักให้เบิ่งซื่อๆว่าวิธีตักตักจังใดจ้ะเดี๋ยวนิ้งขอเวลาเก็บแล้วก็พาไปเบิ่งกันจ้ะว่ามันหลายปานใดจ้าขอบคุณจ้าพี่น้องพอได้มาแล้วเราก็มาเทจ้ะนี่ หน่วยใหญ่ๆงามๆนี่ เทใส่ถังจ้ะ นี่จ้ะเราก็มาเก็บขยะออกจากน้อยจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้บัก red berry เด้อพี่น้องเด้อ red berry กำลังจะสุกกำลังจะใหญ่จ้ะ ติดไปน้ำ นี่จ้าไปจ้าไปเก็บต่อจ้าถ้าเบิ้งมือแรงเด้อว่าสิได้จักถังจ้ะ เบิ้งจ้ะพี่น้องโอ้ผลไม้ ดกมากนะคะนี่ อยู่ใต้ใบนะคะดกดกนะคะ ดกมากนี่จ้ะนี่ นี่จ้ะเบิ้ง โอ้ นอน ระเนระนาด นี่จ้ะ มันดกเด้อพี่น้องอยู่ใต้ใบจ้ะ เก็บจะเก็บเบิ้งจ้ะพี่น้อง ผลไม้ปลานี่จ้ะนี่ นี่ ดกมากนะคะนี่จ้ะ ดกจริงๆนะคะนี่ ดกแบบเยอะสุดๆนะคะนี่ คุณจ้ะ ไปจ้าเป็นป่าจ้ะเก็บจ้ะเก็บ เบิ้งจ้ะพี่น้องเบิ้งจ้าบลูเบอร์รี่ดกๆนะคะ ดกๆลูกใหญ่ๆจ้าสิเอาให้เบิ้งจังใดจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ ดกๆลูกใหญ่ๆนะคะนี่ เบิ้งเป็นต้นเป็นต้น นี่จ้ะ คุณจ้ะ ไปเลยนะคะโนนเป็นป่าจ้าผ้าเบิ้งอีกผ้าเบิ้งอีกนี่ ป่าป่าป่าบลูเบอร์รี่ดกๆนะคะนี่ นี่ เอ้ยดกคัก เก็บเก็บเก็บ เก็บนำกัน เก็บนำกัน สองคนสามคน นี่ นี่ถ่ายให้เบิ่งก่อนจ้ะนี่อืมคักคักคักคุณจ้ะ ไปเลยนะคะนู่นเป็นป่าจ้าดกแบบนี้ทั้งป่าเลยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นจ้ะ ไปทั้งพุ่นจ้ะนี่ นี่เด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งจ้ะได้เท่าใดเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเบิ่งจ้าบลูเบอรี่จ้าบลูเบอรี่เก็บสามคนจ้า นี่บ่ได้เก็บคนเดียวเด้อพี่น้องเด้ออย่าตกใจเด้อจ้ะนี่ เก็บสามคนจ้า เก็บวันหนึ่งนะคะ นี่ ไปป่าแต่เช้านะคะ เก็บวันหนึ่งนะคะ นี่ผลไม้ดกมันก็ได้หลายจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ รอคลีนนะคะ รอคลีน ถ้าเบิ่งตอนต่อไปเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้าพี่น้องนิ้งก็ไปเก็บกับพี่สาวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าคือพี่สาวนิ้งก็มาจากเมืองไทยสองคนเนาะจ้ะพี่น้อง นิ้งก็ไปเก็บกับพี่สาวจ้ะ คือเราไปเก็บสามคนนะคะ เราก็เลยได้เยอะนะคะ นี่จ้าคือช่วงนี้นิ้งก็จะบ่ค่อยมีเวลาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่านิ้งต้องรีบกับผลไม้นะคะ เพราะว่าผลไม้ป่าฟินแลนด์ เขาจะมีช่วงระยะเวลาสั้น ๆนะคะ แค่เดือนกว่าๆเขาก็จะโรยนะคะ เขาก็จะร่วงโรยนะคะ เราก็จะต้องรีบนะคะ รีบเก็บผลไม้นะคะ นี่จ้านิ้งกะบ่ใครมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนิ้งจะติดตัดต่อคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนการทำความสะอาดขั้นตอนการขายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือนิ้งจะตัดต่อคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ แต่นิ้งมีเวลานิ้งก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่จ้านิ้งก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้าถ้าเบิ่งตอนต่อไปจ้า Thank you for watching. See you next video.